สวัสดียามเช้าจ้า ผู้ใดน้อนี่ ไปส่งผักบ่ มื้อนี้ เอ้ย เจ้ย บรรยากาศดี สิพาตี๋เล็กไปเบิ่งสวนยาง เข้าสวนปีละเทื่อ <laughs> ปีนี้นี่ครั้งที่สอง <laughs> ย้อนสิได้มาเบิ่งอันคุณตาอันกรีดยางบ่สบาย เลยมาตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าทางไปลำบากซะเหลือเกิน ตี๋เบาๆ ดีนะบ่เอามาสด้ามา
บ่แม่นรถติดลมบ่นะ
เกี่ยวหญ้า คันเอามาสด้ามานี่แย่เลยเฮา ถ้าเอามาสด้ามาก็แตงแลงแตงแลงไปเลยได้ล่ะ ก็ถือว่าบ่เละดอกส่ำนี้ ปกติมันเละกว่านี้ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะพี่น้อง ฝนตก บ่เห็นตะเว็น บ่เห็นเดือนเห็นดาวเลย มื้อนี้แดดออกจ้าแล้ว แดดออกจ้าแล้ว เฮาก็สายรถเกี่ยวก็ลุยเกี่ยวข้าว ฟ้าวเกี่ยว ฝนน้ำสิท่วม แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเบิ่งสวนยางแล้วก็สิไปเลาะเบิ่งนา ยังอยู่ท่งหนึ่ง ลุ้นอยู่ตอนนี้มันสิได้สูบน้ำบ่ ย้านบ่ได้เกี่ยวนำเขา แต่ว่าตอนนี้เรามารีวิวเส้นทางการไปสวนยางพาราเราก่อน มันลำบากซะเหลือเกิน นี่พี่น้องเบิ่ง พ่อลุงแม่ป้าอาวอา ต้น อิหยังนะ
ทุเรียน
ทุเรียนเขาเจ้างามคัก ได้ไปปลูกอยู่บ้านจักสองต้นก็พอแล้วล่ะ นี่ทาง
ไปไหน
ทางไปสวนของเรานะคะ ค่อนข้างลำบาก ไปได้ มันเป็นหินแดง แต่มันจะเละหน่อย ถ้ามอไซค์ก็จะลำบากในการเดินทาง นี่ล่ะ ลิโตนผู้เพิ่นมากรีดยาง สิบ่ให้แบ่งครึ่งจั่งใด ผู้ลางคนเขาว่าแบ่งหกสี่ แต่ว่าสวนวุ่นๆ แบ่งครึ่งมันไกลแล้วมันลำบาก บ่ฮู้ว่าข้างหน้าเฮาสิเข้าไปได้บ่ บ่แม่นเฮาสิได้ย่างไป ลำบากคัก หมู่เขาเจ้ากรีด เขาเจ้าก็มาสร้างเฮือนอยู่ในสวนพร้อมสบาย แต่ก่อนจะมีคนดูแลสวนนะคะ เพิ่นป่วย คุณตาคนกรีดก็ป่วยบัดนี้ เลยสวนก็เลยบ่มีคนอยู่ ดีบ่ดีก็สิได้ปิดเลยล่ะ เบิ่งทรงคุณตาบ่สบาย คนกรีดก็หายากพี่น้อง หายากแบบใดวะติ หาคนดียาก <laughs> โอ้ย เส้นทางของเรา ตีว่าแม่นเฮาสิได้จอดย่างไปติ
อ๋อ
ติ จักแล้ว ย้านไปติดลมอยู่พุ้นเนาะ ทางในผู้ใดเสียเด้ง แต่ว่าบ้านพ่อใหญ่โถนมีอันรถไถอยู่ดอกเนาะ <laughs> ทางเข้าสวนเราก็จะค่อนข้างลำบาก คันหน้าฝนนี่แล้วเลยล่ะ อยู่ซาดนี่ล่ะ เลี้ยวเท่าเลี้ยว อ๋อ คือซิ่งแท้ <laughs> เอา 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 มันจะมีหลุมลึกเด้อ เบียดขวาเด้อ เบียดขวาแล้วก็เบียดซ้าย ตีหลุมเบา บอกว่าหลุม มันบ่ติดดอก ค่อยๆ มีรถไถมาไถนำตัวนี้ นี่เลย โอ้ มีคนเอารถไถมาไถให้ดีแท้ ก็สิพ่อใหญ่โทนละว่านี่ เพราะว่าเพิ่นมีรถไถ เขาพรวนเฮ็ดดินให้ใหม่เนาะตีเนาะ เบิ่งเขาพรวนแล้วดัน ตรงนี้หลุมลึกระวัง <laughs> ตี เขาต้องไปซื้อรถใหม่แล้วล่ะเฒ่า นู่นสวนยางของเรา ขี่เข้าไปกลางเลยเด้อ โอ้ ไปได้บ่ ขี่เข้าไปได้อยู่ ขี่ไปเลย นี่ถึงสวนยางแล้ว กระท่อมน้อยปลายนา เพิ่นว่ากรีดได้มีดหนึ่ง โอ้
น้ำเต็มเลยจ้ะ
ออกดีอยู่ คันแม่นช้ากว่านี้แม่นบ่ได้การ นี่เจ้าของเทเบิ่งนี่ เพิ่นว่าได้กรีดมีดเดียว มันคือได้หลายแท้เนาะ กรีดหนึ่งมีด มันแม่นอยู่บ่ตี วุ้นว่าบ่แม่นว่ะ คือมันออกหลาย มันหน้าหนาวบ่ หลายอยู่ นี่ล่ะพี่น้อง สวนยางวุ้นเส้น แสดงว่าเริ่มฤดูกาลหนาว เริ่มออกดีแล้ว นี่ ฮะ โตออกโตบ่ โอเคค่ะ ฮู้แล้วว่าคุณตามากรีดไว้ เดี๋ยวสิให้เขาเจ้ามาแกะ ช่วงนี้โจรชุกชุม บ่มีคนเฝ้าสวน อันตราย เราต้องแกะออกก่อน วันนี้ก็พาเฒ่าแก่มาดูสวนนะคะ <laughs> จักหน่อยก็ได้แล่นเข้ารถ บ่ถืกกันนำยุง ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ